สวัสดีค่ะ เจอพ่อควานดื้อแล้วหนึ่งนะคะ นี่นะคะ บอกว่าไม่เอาไปผูกไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้องจะหงุดหงิดนะคะ วันนี้ต้องเพราะว่าน้องอยู่หลักเดิมๆนะคะสามวันแล้วนะคะ วันนี้ก็จะโอ้คุณแม่คำแสนอยากไปมากเลย <laughs> นี่นะคะ สวัสดีนะคะ ทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ คุณแม่คำแสนนะคะ ก็อยากไปแล้วนะคะ แม่ควานก็เก็บนะคะ เก็บขยะเก็บที่นอนนะคะ ให้กับน้องๆนะคะ ในวันนี้นะคะ ก็ พ่อควานนะคะ ก็ได้พาน้องๆนะคะ ก็ช่วยควานม่อนเนาะ คนละ ตัวสองตัวนะคะ เอาออกนะคะ น้องอันดาก็ไปแล้วนะคะ แม่ควานก็เก็บขยะนะคะ นี่นะคะ คุณแม่คำแสนอยากไปแล้วนะคะ เพราะว่าเห็นน้องอันดานะคะ ตอนออกไปก็ร้องแล้วนะคะร้องอยากไปนะคะ ผูกที่ป่าเนาะเพราะว่าถ้าผูกที่ป่านะคะ น้องก็จะผูกโซ่ยาวนะคะ น้องก็จะอยาก เดินนะคะ เดินอยู่ที่ป่า แล้วก็เดินออกกำลังกายด้วยนะคะ น้องๆก็อยากไปเนาะ ก็จะหงุดหงิดนะคะ นู่นอยากไปแล้ว <laughs> อ่ะคุณแม่คำแสนเดินไปเลย นี่นะคะ อยากไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูนะไปดูพ่อขวาน แม่ขวานก็เก็บขยะนะคะ เก็บยังไม่เสร็จเลย โอ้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 อยากไปแล้ว อยากไปแล้ว อยากไปแล้ว ก็เอา ถุงพลาสติกนะคะ โอ้โอ้โอ้ไปแล้วไปแล้ว เธอให้ฉันไปรับบ่ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว นี่นะคะ จีน่ะ โอ้เอาเสบียงไปแล้วเอาเสบียงไปแล้ว อะไรนี่ฮะฮะเอาสวัสดีครับก่อนเร็ว สวัสดีครับก่อนโตเป็นหนุ่มแล้วนะครับ เอาสวัสดีครับก่อนเร็ว ครับก่อนแน่ ครับก่อน แสนดี ครับก่อนเร็ว เออโยโย่ ครับอาค่าก่อนอาค่าก่อนเร็ว ตัวนี้นะคะที่ขวนหน้า อาค่าก่อนเร็วเร็วค่ะ ค่าก่อน นุ้ยดู นุ้ย ไม่เอาไม่เอา <laughs> ตอนนี้ก็พี่เมษานะคะก็กำลังจะออกจากหลักนะคะไปผูกนะคะ วันนี้พ่อควานนพเก้าไปด้วยบ่ พี่นพเก้าก็เอาไปนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ งาน้อยๆหนูหักแล้ว <laughs> สวัสดีค่ะนี่นะคะ พี่เมษาไป ตอนนี้ก็กำลังไปรับพ่อควานนะคะ นี่นะคะข้างหลังก็จะน้ำท่วมนะคะน้ำท่วมทุ่งนา วันนี้จะพาไปป่าช้ากันนะคะ ไปดูนะคะว่าเป็นยังไงเฉอะแฉะขนาดไหน โอ้โอ้ตาย มาจากไหน เออ โอ้ยไม่คว้าสิไปได้บ่นี่ นี่นะคะก็เป็นป่าช้านะคะ นี่นะคะก็ผูกคุณแม่คำแสนนะคะ ไว้กับ กินต้นไผ่นะคะโอ้ยดูนะคะ นางฟินมากๆเลย คำแสน
ข้างในเป็นอันดา
ข้างในก็จะเป็นต้นไผ่นี้จะเหลือไหมเนี่ย
เหลือเราไม่ได้ปลูกถึง
บ่อ โอ้ยดูนะความฉลาดของนาง
เขาอยู่แบบนี้เขาสบายใจกว่า
นี่เขาอยู่แบบนี้เขาจะ ไม่เครียดนะคะไม่เครียดนะคะแม่แม่จ้า นี่นะคะ เราก็ผูกโซ่ยาวเนาะ เอ้ยกินอย่างฟินเลยนะคะต้นไผ่ก็ จะเย็นเนาะกินแล้วก็จะบำรุงลำไส้นะคะ แล้วก็ท้องก็จะเย็น เอ้ยดู เออค่ะ <laughs> เออ หนูดีใจนะคะหนูดีใจ เพราะว่าสองสามวันนั้นนะคะก็ ไม่ได้ออกมาผูกที่ป่านะคะดีใจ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 เร็วๆ เออ นี่นะคะอยู่คนละมุมนะคะน้องอันดาก็อยู่มุมนู้นนะคะ กินอย่างฟินเลยนะคะ ความฉลาด ของคุณแม่คำแสนการโค่นต้น ต้นไผ่นะคะต้นไผ่ อยู่กับธรรมชาตินะคะโอ้ยุงเยอะมากๆเลย โอ้ย ดูนะคะสีหน้าเปลี่ยนจากเมื่อกี้นะคะสีหน้า ยุงเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวแม่ควานนะคะก็จะขออนุญาตนะคะจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้นะคะเป็นกำลังใจนะคะให้กับครอบครัวน้องอันดาด้วยนะคะถึงแม้ น้ำจะท่วมนานะคะสองปีติดถึงจะตกงานนะคะ เข้าสามปีแล้วนะคะแต่ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจนะคะเราก็จะสู้ต่อไปนะคะเราก็มีกำลังใจดีๆนะคะจากคุณพ่อคุณแม่นะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่ยื่นมือนะคะช่วยเหลือนะคะครอบครัวของเรานะคะผ่านวิกฤตนะคะโควิดนะคะ ไปด้วยกันนะคะแต่ตอนนี้ก็ น้ำท่วมนาข้าวนะคะก็สู้กันต่อไปเนาะ สู้กันต่อไปนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ แม่ควานก็จะขออนุญาตนะคะจบคลิปนะคะไว้เพียงแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ